สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยฮะ สวัสดีซาร่านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณโอบด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอไมค์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งในฐานะของศิลปินหน้าใหม่นะครับของ LOVEiS Entertainment นะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่างเป็นทางการเลยตอนนี้
ในที่สุด ฮัลโหลอ่ะโอเค แนะนำตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเชิญครับจาก Rooftop ได้เลยฮะ
พวกเราสองคนนะครับ มีชื่อว่า Rooftop นะฮะคนนี้ชื่อ Roof นะครับ คนนี้ชื่อ Top นะครับสวัสดี
อะไรเล่า
นี่
ครับ
ฮัลโหลไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนี่ย
นี่ชื่อบีฟนะครับวันนี้ชื่อโก้นะครับเหมือนที่แนะนำตัวไปตะกี้นะครับฝากตัวด้วยครับ
เย้ Rooftop นะครับผม Rooftop ต่อไปครับผมซาร่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะซาร่าสโลล่านะคะ
เย้ และสุดท้าย
สวัสดีครับโอมนิธิครับผม
โอเคตอนนี้ทุกคนนั่งได้เลยครับผมเชิญนั่งได้เลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าทั้ง4ท่านนะครับเป็นศิลปินที่หลายๆคนคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆชาว Flex เนี่ยขอเพลงพวกคุณมาตลอดเลยนะที่คลื่น
โอ้ยจริง
เปิดกันบ่อยมากๆเลยนะแต่เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่ภายใต้หลังคาใหม่แล้วคือ LOVEiS Entertainment นั่นเองนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มจาก Rooftop ก่อนเลยดีกว่านะครับว่าทำไมถึงเลือกบ้านของ LOVEiS เป็นบ้านหลังใหม่ของพวกคุณทั้งสองคนนะ
โอ้เท้าความไปไกลมากเลยครับ ก็จริงๆอ่ะ LOVEiS เป็นบ้านที่เราเห็นแล้วว่าโหบ้านหลังนี้ดูน่าสนุกจังเต็มไปด้วยสีสันมากมาย แล้วก็จริงๆคนแรกที่มาทักเราอะครับว่าแบบเฮ้ย LOVEiS น่าสนใจนะ คือแฟนเพลงครับ
อ๋อ
เมื่อประมาณหลายปีที่แล้วด้วย
ครับ
เขามาทักไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ย ไม่ไปสักหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบจริงเหรอแล้วเราก็เริ่มสังเกตเขามากขึ้นสังเกตบ้านหลังนี้มากขึ้นแล้วก็เห็นสีสันมากมายเห็นว่ามันมีสีที่ Rooftop ไม่เคยไป
อ่า
แล้วถ้า Rooftop มาอยู่ที่นี่มันจะได้เป็นบทใหม่ของวงเราครับ
อ่า
ใช่เพราะเราก็อยู่กันมานานแล้วเรา10 กว่าปีแล้วฮะต้องการอะไรใหม่ๆเหมือนชีวิตคู่ที่ต้องการความชื่นมื่นมากขึ้นนะฮะ
เอ
ใช่ใช่ใช่10
อ
กว่าปีก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ
คน คือคนนี้เขาจะมีคอนเทนต์ตลอดเวลาเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
อ่า
ลง IG บ่อยมากๆเลยนะครับผม
ครับเรื่อยๆฮะ
อ่ะคุณโก้ล่ะครับคุณโก้
สำหรับคำถามคืออะไรนะฮะ
โอ
ทำไมถึงต้องเป็น LOVEiS ครับผม
้ยตอนไหนพ่อ
ไม่รู้มันไปไกลแล้วไงมันไปความรักแล้วไงกลับมาก็แน่นอนจริงๆผมเปรียบเทียบผมรู้สึกว่า Love Is เนี่ยเหมือนเป็นจักรวาลมาเวล
โอ้
นึกออกไหมเป็นจักรวาลมาเวลที่มี
ต้องไปต่อสู้กับใครฮะ
ไม่คือมีแบบ มีคนศิลปินที่อยู่ในนี้เนี่ยทรงพลังเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เยอะแยะมากมายทั้งนั้น
เออ โอ
อ่าที่จริงก็เป็นไอรอนแมน
้
ใช่
อ่าโอเคเหมือน
พี่จี๊บอาจจะเป็นตานอสหรือเปล่า
อ๋อโอเค
ที่เสียงต่ำๆหน่อยอย่างนี้
เอ้ยเออใช่เหมือน
เออนะใช่ไหม
ใช่เราก็เลยอยากจะแบบอยากจะมาอยู่ในส่วนร่วมในจักรวาลที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ที่สุดครับผม
ยังไงต่อ
นี่โอ้โหคมมากคนนี้คมมากเลย
ไม่ต้องพูดเยอะ
เอ๊ะอันนี้แปลว่าอะไรนะ
ไม่หมายถึงว่า สั้นๆ คมๆไป
อ่า โอเคโอเคอ่ะมาซาร่าบ้างดีกว่าซาร่าครับผมบ้าน LOVEiS บ้านหลังใหม่ทำไมต้องเป็น LOVEiS ครับซาร่าฮะ
คือพี่เขาใหญ่ปูมาใหญ่เหมือนกันนะ
เราต้องใหญ่กว่าเขาไงถ้าอย่างนั้น
เหตุผลหนูก็ จริงๆง่ายๆเลยมันเป็นการเติบโตมากกว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลมากก็อยู่มาใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า ครับ
มาเขาเปลี่ยนตัวเองผันตัวเองเป็นทีมทำเพลงแทนแล้วก็
อ่า
ลาก็ยกย้ายมาอยู่กับค่ายใหญ่ก็คือ LOVEiS อะไรเงี้ยก็เป็นการเติบโตที่ ดีค่ะ บ้านกลับบ้านเดิม
อืม เป็นแบบว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นแบบพี่น้องที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมคุณโอนิตี้ละฮะ
ใช่ ใช่
ครับ
ทำไมต้องเป็น LOVEiS Entertainment ครับผมเหตุผลเพราะอะไรฮะ
เหตุผลเพราะว่าเกิดจากการที่ ผมอยากเติบโตในฐานะการเป็นศิลปินด้วยแหละครับ
เออ
ก็ถือว่าเราเติบโตกันแบบเราเดินทางเส้นทางการเป็นศิลปินอิสระมาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับเจ้าของค่ายครับ เจ้าของค่ายคือเขา เป็นคนแรกที่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในตัวผมแล้วเขาก็พยายามตื้อตีวงตีวงให้ผมเป็นวงแคบลงมาตลอดจนเหลือเขาเป็น
อืม
choice สุดท้ายแล้วครับ
<laughs> คือตัด
ใช่ครับ
choice ให้เลย
ใช่ครับแล้วเขาตื้อเก่งมากเลยครับใช่ครับเขาจะชอบบ่นว่าผมชอบลีลากับเขาอยู่ตลอดแต่ว่าผมแค่ยังทำภารกิจของผมยังไม่เสร็จครับ
ไม่ต้องตัดสินใจเอง อ่า
ใช่หลังจากวันนั้นก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็เลยได้แบบเข้ามาลองคุยกับทีม music กับทีมพี่ๆต่างๆได้เคยเข้ามาร่วม work กันแล้วเพราะว่าผมจัด
ครับ
fan meet ที่นี่เช่นกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มีโอกาสหลังจากนั้นก็
อ่า
ครับผม ตกหลุม
ตก
ตกหลุมพรางพี่จีน
เรียกว่าตกหลุมตกหลุมเลยตกหลุมรักด้วยไหมฮะกับ
ใช่
Love Is
ตกใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็เลยมาเป็นศิลปินในสังกัดเขาครับ
อ่าแล้วทีนี้พอเรา
ถึงจะเป็นศิลปินใหม่แต่หน้าเดิม ที่เพิ่มเติมคืออายุมากขึ้นครับผม ใช่ครับ
<laughs> ก็คือเอาเป็นว่าคือทุกคนอายุมากขึ้นแล้วก็มากประสบการณ์
ครับผม
พูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
และทีนี้พอได้เข้ามาเป็นศิลปิน Love Is แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เซ็นสัญญาเสร็จปั๊บเลยรู้สึกไงบ้างฮะ
ผมอะครับอ๋อครับ
ใช่ครับผม
ผมรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมัน เขาเป็นเหมือนตอนนี้เหมือนไฟลนก้นผมอยู่ครับ คือในเมื่อเราเปิดตัวแล้วเราก็อยากจะมีผลงานใช่ไหมครับ
อืม
ทางทีมก็คือรวม brainstorm กันอย่างเต็มที่เลยครับแล้วเราก็แบบพยายามหาสีใหม่ๆหาแนวเพลงหา direction ใหม่ๆให้กับทุกคนเวลามาอยู่ที่นี่เขาก็อยากจะวาง direction ว่าโอ้จะต้องแบบเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นำเสนอเรื่องราวประมาณแบบนี้นะก็คือเป็นการเตรียมงานกันมากกว่าครับเพื่อที่จะได้มีผลงานออกมาให้เร็วที่สุดให้ทุกคนได้ฟังกัน
อ่า ก็แสดงว่าเรามีส่วนช่วยในการร่วมเตรียมงานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าโอเคแล้วซาร่าล่ะครับน่าจะเมื่อวานไหมซาร่าที่ลง
ครับผม
IG Story แล้วก็บอกว่ากำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างพอย้ายมา Love Is แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมกับการทำงานต่าง
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าคือหนูมีวิธีทำงานของหนูเองแต่ว่ากับ
ๆครับ
LOVEiS ค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเพราะว่าทีมทำงานเขาแบบว่า คือทีมเขาเยอะ แล้วก่อนหน้านี้เราเขาเรียกว่าไง
ทีมเขาเยอะหมายถึงจำนวน
จำนวนคนเขาเยอะนะพี่ใช่ จำนวนแผนกเขาเยอะ
บุคลากรขยายความให้ว่าจำนวนคนเยอะ
คือก็
การสื่อสารออกจากมันเป็นอีกทางหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ หนูก็ตอนนี้หนูก็เริ่มทำเพลงเหมือนพี่โอบเลย ก็ ไม่เชิงไฟลนก้น แต่ว่าเราเปิดตัวปุ๊บเราก็อยากมีผลงานเพลงเร็วๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งไปทำเพลงมา
เมื่อวานนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะแต่ว่ากำลังรีบทำอยู่
ครับผมพูดเหมือนใกล้จะได้ฟังแล้ว
เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอน อีกนานไหมฮะ อีกแบบกี่เดือนเป็นหลักเดือนไหมหรือยังไงฮะ
ก็พยายามรีบอยู่เหมือนกันค่ะ
ไหนเมื่อกี้บอกไฟไม่ลนก่อน
อย่ากดดันอย่ากดดัน
แต่ว่าคือ เรียกได้ว่า มันเป็นสีใหม่ละกัน คือก่อนหน้านี้ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นซาร่าในมุม เพลงเศร้าเพลงรักต่างๆ ในรูปแบบก่อนหน้านี้ แต่ว่ากับ Love Is ค่ะก็จะมีความเป็น real artist มากขึ้น จะมีศิลปะของการแบบว่า ดนตรีมันอาจจะ ดูมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปในทางที่เราสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอะไรที่อาจจะแปลกใหม่แล้วก็คนฟังไม่เคยฟังด้วย
ใช่แน่นอน
ใช่ไหม โอเค ต้องรอติดตามเลย Rooftop แล้วครับผมพอมาเป็นศิลปิน LOVEiS แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับเอาจริงๆยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่า วันนี้ก็เหมือนเป็นวันแรกที่เพิ่งเปิดตัวด้วยก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่ได้บอกใครเลย
ครับ
ก็คือเหมือนบอกแค่ว่าแบบ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
เนาะ
อุบไว้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วครับ
คือไม่ได้เจาะจงแค่บอกไปแบบกว้างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ หลังจากวันนี้ก็จะได้พูดได้อย่างเต็มปากสักที
หายอึดอัดเรียกว่าหายอึดอัดนะครับ
โล่งแล้วนะ
เก็บความลับไม่เก่ง เก็บแล้วมันอัดจุกอกครับผมวันนี้ก็ได้บอกแล้ว
โอเค โอเค แล้วผลงานเพลงจะมีออกมาเร็วๆนี้ให้เราได้ฟังกันแน่นอน
เรียกว่าพร้อมเตรียมการครับ มาโอ้โหอุดอัดไปหลายเพลงมากเลยอ่ะ
มีวันที่หรือยัง
จริงๆมีแล้วด้วยบอกเลยได้ปะ
มีแล้วด้วยฮะ
ใช่ครับ มี
ไม่รู้ทีมงานให้บอกเลยได้ไหม
ก็ วันที่ 27 มีนาปี 2570
โอเค
โอเค
ใกล้ๆแล้วนิดเดียวหมดสัญญาพอดีนะครับหมดสัญญา
โอเค โอเค ก็คือปล่อยให้รอสักแป๊บหนึ่ง
แน่
เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
ปีนี้แน่นอนปีนี้แน่นอน
วันที่ตามนั้นเลยครับ
โอเคโอเค ต้องรอติดตามนะครับ แล้วแต่ละคนผมเชื่อว่าการที่จะมาเป็นศิลปิน LOVEiS เนี่ยเราจะต้องมีศิลปินรุ่นพี่ที่เราอาจจะชื่นชอบหรือมองเป็นต้นแบบ ในค่าย LOVEiS เนี่ยแต่ละคนมีศิลปินที่ชื่นชอบไหมฮะที่แบบเราแบบ look up to มากๆเลยอะ
โอ้
ใครก่อน
เดี๋ยวกลัวโดนแย่ง
คุณโก้ก่อนคุณโก้ก่อน
เป็นในเครือ LOVEiS แล้วกัน
ฮะ ครับ
คำถามนี้ไม่ยากเลยครับพิกซี่อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยว
เขาบอกว่าอะไร
โอ้ look up to เป็นไอดอลไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าอะไร
ความขยันขันแข็งแล้วก็
อ๋อแสดงว่าคุณโก้คือไปอยู่ดูน้องๆเขาซ้อมด้วยเลยรู้อย่างเงี้ยฮะ
ก็เห็นตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ย้ายมาหรือเปล่าครับพี่โก้ครับ
ก็
เหตุผลหลักเลยหลัก
ครับ
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะเป็นพิกซี่นะอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเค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 
ครับของผมมีคนหนึ่งครับที่
คุณบีมนะฮะ
เสียงของเขาค่อนข้าง unique มากแล้วก็
ครับผม
เรียกได้ว่า เป็นคนที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเทิดทูนเขานะครับ
เออ
พี่จี๊บครับ
เออ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ
ผมเทิดทูนเขาครับไม่มีเหตุผลทางธุรกิจตรงไหนเลยครับเทิดทูนเขาจริงๆครับ
พี่จี๊บน่าจะแอบฟังอยู่ข้างหลังด้วยตอนนี้
จริงเหรอครับพี่จี๊บผมรักพี่นะครับพี่จี๊บครับ
ใช่ อ่า
เสียงพี่เพราะมากเลยครับผมอยากฟีดกับพี่ครับ
เดี๋ยว
เข้าใจยังครับทุกคนทำไมพวกเราถึงยังไม่ตายสักที
ตอนที่คุณบีพูดเนี่ยซาร่าปาดเหงื่อแล้วฮะตอนนี้ซาร่าปาดเหงื่อว่าไปไม่ถูกว่าจะเลือกใครดีแล้วเนี่ย ซาร่าเลือกใครดีฮะศิลปินในดวงใจในค่าย LOVEiS
ของหนูเหรอคะของหนูมี พี่นนทนนท์ค่ะ
อ่านนทนนท์
มีพี่นนทนนท์ที่รู้สึกว่าคือเราชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มา
ฮะ ครับ
ร่วมค่ายไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าช่วยมันดูเป็นไปไม่ได้เลยก็ดีใจมาก
แล้วก่อนหน้านี้เคยทำงานด้วยกันบ้างไหมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
ตอนหนูอยู่ กับทีมาค่ะก็มีร่วมงานกับพี่นนท์บ้างมันจะมี
ฮะ
แต่แค่ครั้งเดียวเองถ้าเราจำไม่ผิดนะ
เป็นครั้งเดียวเลย
เป็นครั้งเดียวเลย
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าต่อจากนี้น่าจะมีหลายๆครั้งแน่นอน
สาธุนะคะ
นะครับอ่ะสุดท้ายครับผม อะไรนะฮะ
อืม
พี่หญิง อ่ะสุดท้ายคุณโอบนิธิครับผม
ครับผม คือผมก็ชอบพี่วงมีนครับ
อืม
ใช่เขาเป็นนักดนตรีที่ถือว่าเป็นนักดนตรีที่สามารถทำเพลงเองได้แล้วก็เป็นคนที่ unique ในแบบสไตล์เพลงของตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาก็เป็นพี่ๆที่น่ารักที่ทำให้แบบผมได้เข้าแบบได้คุยเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดเชื่อมแล้วกันที่ทำให้ผมได้เจอพี่ๆหลายๆคนในที่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วเราจะมีการฝึกพูดคำคมต่างๆในการเข้าเพลงในการรับเพลงเหมือนกับพี่ๆเขาด้วยไหมฮะ
พี่เห็นสภาพผมพูดตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
สายเลือดตรงสุนทรภู่
หนูพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อครับผม
งั้นต้องไป train
ครับ
จากพี่วงมีนก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ว่า Rooftop เนี่ยเป็นศิลปินมาน่าจะเท่าไหร่10 กว่าปีแล้วไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ด้วยความมากประสบการณ์แบบนี้อยากจะรู้ว่าอะไรทำให้เรายังเดินตามความฝันอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่ยังไม่แบบละทิ้งความฝันเลยของทั้งสองคนนะ
มันคือผมว่ามันคือมิตรภาพมั้งครับ โอ้จะดูแบบเบียวไหมทุกคนไม่เบียวนะ คือมันมิตรภาพจริงๆเพราะว่าพวกเราแบบสนิทกันมาแบบ โหกี่ปีแล้ววะพี่โก้ สนิทกันยังนะ ยังเหรอเอาเหรออีกนิดนึงฮะ
สนิทแล้วสิสนิทหน่อยครับสนิทหน่อยสนิทหน่อย
ประมาณ 15 ปีก่อนมีวงอีกครับก่อนมีวงก็เป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนแล้วก็พอมีวงก็เหมือนแบบ
ครับ
เหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความฝันร่วมกันแบบเนี้ย เราอยากทำให้เขาสำเร็จและก็อยากให้เราสำเร็จไปด้วยกันเหมือนมันเป็นความฝันของครอบครัวไปแล้วครับ มันก็เลยไม่อยากหยุดตรงนี้นะครับพี่จี๊บฝากความฝันของพวกผมด้วยนะครับ
นี่พี่จี๊บมาแล้วเมื่อกี้บอกรักพี่จี๊บบนเวทีเลยนะฮะ
ครับใช่ ของพี่โก้แล้วครับ
สำหรับผมเงิน
อ่า
ทองไม่ได้สำคัญเลยนะครับผมไม่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ได้สำคัญเลยผมมันก็เหมือนที่
แต่ต้องการอยู่นิดนึง
ครับผม
<laughs>
เป็นเรื่องของแบบความรักแล้วก็ความชอบในดนตรีในเสียงเพลงด้วยครับ แล้วก็เหมือนที่บีบอกก็เรื่องของมิตรภาพเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมโอเคโอเคนะครับทีนี้คุณโอบนิธินะฮะคือเราได้เห็นความสำเร็จจากการเป็นทั้งนักแสดงนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ทีนี้ใน part ของการเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยมันยากง่ายหรือมันแตกต่างกับการเป็นนักแสดงไงบ้างอะฮะ
ผมว่าจริงๆแล้วสำหรับผมถือว่าการเป็นศิลปินถือว่าผมเป็นศิลปินใหม่มากๆเลยนะครับ
อืม
ที่แบบว่ายังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานหรือว่ามีผลงานออกมาได้เยอะแยะขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ พยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็ซึมซับประสบการณ์เหล่านี้อยู่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าถามว่ายากกว่าการเป็นนักแสดงไหมโอว่า มันคนละแนวกันมากกว่าคือผมรู้สึกว่า โอบใจฟูทุกครั้งที่มีคนร้องเพลงโอบได้
อ่า
ใช่ครับมันเป็นเหมือนพลัง positive ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมายืนอยู่ตรงหน้าเขาจังแล้วเราอยากจะร้องเพลงให้เขาฟังไปพร้อมๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
จริงๆผมเชื่อว่านี่เป็นความสุขของศิลปินทุกคนเนาะเวลาอยู่บนเวทีแล้วก็ได้ยิน FC เขาร้องเพลงตามเราแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะฮะเชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านนะครับได้รู้จักทั้ง
ครับ
4 คนมากขึ้นในฐานะศิลปินหน้าใหม่ที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับในบ้านของ LOVEiSENTERTAINMENT อย่างแน่นอนแต่เมื่อกี้นี้เราเห็นไปแล้วความสดใสต่างๆความน่ารักต่างๆของ trainee ทั้ง 4 สาวนั่นเองนะฮะ
อ๋อเขาจะขึ้นมาด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเราขึ้นมาพูดคุยกันด้วย
อ่า
นะฮะเดี๋ยวเราจะได้พบกับความน่ารักนะครับทั้ง 4 ท่านเลยนะฮะน้องเจ้าจอมนะครับจันเจ้าลียาแล้วก็น้องซีนครับผม นี่นะฮะ เมื่อกี้นี้ได้เจอไปแล้วเห็น perform ไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันแบบเล็กๆน้อยๆดีกว่านะครับผมเชิญเลยครับน้องๆมาเลยมานี่เลยนะครับมานี่เลยฮะ เชิญเลยเดี๋ยวเรามีเก้าอี้ขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับผม
อ๋อโอเคครับ
น้องๆเอาเก้าอี้พี่ไปได้เลยครับ
เอาล่ะ
นั่งก่อน
เอาเก้าอี้พี่ไปได้เลยครับ
น้องๆ โอ้คุณบีบรีบเลยนะฮะ
เชิญเลยฮะเก้าอี้เดี๋ยวพี่ยืนเอง
น้องๆขอเชิญข้างหน้าก่อนครับขอเชิญข้างหน้านิดนึงอ่ะข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนระหว่างที่เซ็ตเก้าอี้รอนะครับให้ทั้ง4สาวแนะนำตัวแต่ละคนก่อนเลยดีกว่าครับผมเชิญเลยฮะเริ่มจากใครดีฝั่งไหนดีก่อนเอ่ย เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลียานะคะ
ไม่ติดไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อลียานะคะ
สวัสดีค่ะ เจ้าจอมนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันเจ้านะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อซีนค่ะ
เอาล่ะโอเคตอนนี้เชิญนั่งเลยนะครับผมทุกท่านเลยนะครับเชิญนั่งด้วยกันนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ รู้จักน้องๆทั้ง 4 คนไปแล้วนะฮะที่เป็น trainee ของ LOVEiS นั่นเอง แม่เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ที่มีศิลปินที่น่านับถือค่ะก็หนูมองว่าพวกพี่เขาเป็นไอดอล
น่านับถือด้วยเนาะ ข้างหลังนี้น่านับถือด้วยไหมฮะข้างหลังด้วยลงข้างหลังนี้ด้วยไหมครับ
อายุเขาบอกตอนแรกน่านับถือพอฟังสัมภาษณ์อย่างนี้ไม่นับถือแล้วค่ะ
อ่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทางค่ายพี่จิ๊บอะไรก็น่ารักกันทุกคนเลย ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ายนี้ค่ะ
นี่มี FC ด้วย FC ด้วยนะฮะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่จิ๊บเนี่ยดูแลหนูเหมือนลูกสาวอีกคนนึงเลยนี่ หนูไปค่ายนะหนูได้ของกลับมาทุกรอบเลย ได้ Pop Mart กลับมา
ได้อะไรบ้างนะฮะ
ได้กล่องสุ่มค่ะ
กล่องจุ่มพี่จิ๊บชอบแจกกล่องจุ่มให้กับน้องๆด้วยใช่ไหม
ใช่
ป๊อปหมู Pop Mart อะไรอย่างงี้
ใช่
โอเคโอเคทีนี้น้องเดียครับผมทำไมถึงเลือกมาเป็นเด็กฝึกของค่าย LOVEiS ครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ๆที่นี่อบอุ่นมากๆค่ะ โดยเฉพาะพี่จิ๊บเลยนะคะ ก็ดูแลเราดีมากๆค่ะ
มีอะไรจะบอกพี่จี๊บไหมครับวันนี้
ก็
<laughs> เขินเลยเขินเลย
ขอบคุณที่ดูแลนะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อย
ปรบมือได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการเริ่ม train เริ่มฝึกกันไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะนี่น้องเจ้าจอมครับ ตอนนี้เราได้ฝึกอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้เริ่มฝึกร้องกับเต้น
ฝึกหนักไหมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงฮะ
ประมาณ ถ้าเต้นก็2 ถึง 3ค่ะ
2 ถึง 3 ชั่วโมง
เพราะว่าเป็นช่วงแรก
แล้วก็ฝึกร้องต่ออีก
ใช่ค่ะ
อะไรยากกว่ากันการร้องกับการเต้น
สำหรับหนูเต้นค่ะ
เต้นนะฮะ
ร้องเพลงอยู่แล้ว
แต่การเต้นคือแบบไม่เคยอาจจะไม่เคยเรียนมาก่อนอะไรอย่างนี้
ไม่เคย
แล้วชอบไหมถ้างั้น
ก็ทำได้ค่ะ แต่ว่า ชอบร้องมากกว่า
โอเคโอเค ก็แต่ละคนก็จะมี way ของตัวเองที่ตัวเองชอบนั่นเองนะฮะน้องตันเจ้าครับ มีการฝึกไหนที่รู้สึกว่ามันยากจังเลย แล้วก็ท้าทายความสามารถเราเป็นพิเศษนะ
สำหรับหนูยากยากสำหรับหนูส่วนตัวก็น่าจะเป็นเต้นค่ะเพราะว่าหนูถนัดร้องเพลงมากกว่า ใช่แต่ว่าก็จะพยายามพัฒนาให้ดีที่สุดในแบบของตัวเองนะคะ
นี่ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะน้องซีนครับ ตอนนี้มีใครเป็นไอดอลในใจไหม
จริงๆชอบเกือบทุกคนเลยค่ะ แต่ว่า ประทับใจพี่พิมมาที่สุดเพราะว่าแบบไลฟ์สไตล์หนูชอบคนไลฟ์สไตล์แบบนี้แบบเก๋ๆดูมีความเป็นตัวเองดูมีเอกลักษณ์ดีค่ะ
ก็คือไลฟ์สไตล์ของเราด้วย เป็นคนเก๋ๆอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมฮะเอ๊ะอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคือดูเด็กกันมากเลยอายุเท่าไหร่กันบ้างครับผมน้องเดียเท่าไหร่นะฮะ
อายุ15ค่ะ
โอ้
ปีนี้16
ปีนี้16นะ เด็กสุดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
หรอ คนไหนเด็กสุดเป็นน้องเล็ก
หนู
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
15เหมือนกันค่ะแต่ว่าห่างกันแบบหนูเกิด
อ๋อแก่เดือนอะไรอย่างงี้
ใช่
โอเคโอเคอ่ะแล้วน้องเจ้าจอมอายุเท่าไหร่ฮะ
16ค่ะ
16
ปีนี้17
ปีนี้17แล้วน้องซีล่ะครับ
เหมือนลียาเลยค่ะปีนี้16เหมือนกัน
ปีนี้16เหมือนกัน แต่ละคนก็คือยังเด็กมากๆเลย แล้วก็เป็นพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนะฮะข้างหลังรู้สึกยังไงบ้างกับอายุของน้องๆครับ
อย่าเรียกพี่เลย
ก็ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะฮะ
ยังพูดได้อีกเหรอยังพูดได้อยู่เลย
กูกับมึงไงใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกับน้องประมาณแบบ15 ปีที่แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
แต่ที่มีน้องสองคนเจ้าจอมกับน้องจันเจ้าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยแต่ทำไมชื่อมันดูมีความคล้ายกันจังเลยอะฮะ
ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าคนทักเยอะมาก
คนทักเยอะใช่ไหม
ชื่อเพราะมากครับ
เจ้าจอมกับจันเจ้า แล้วก็มาเจอกันที่นี่ที่แรกด้วย
ใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆทั้ง4คนนะครับเป็นตัวแทนสักหนึ่งคนละกันฝากผลงานของเราสามารถติดตามที่ไหนบ้างไอจีอะไรอย่างนี้เชิญเลยครับ อะไรเลยก็ได้อะไรเลยน้องดียาก่อนนี่ มีไอจีกันให้ด้วยข้างหลัง
ใช่ก็อันนี้ก็เป็นไอจีของหนูได้ก็
follow ได้ follow ได้ใช่ไหม
ไป follow หนูได้นะคะ ค่ะ
ขอกำลังใจพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยในวันนี้ที่เขามาให้กำลังใจเรา
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจก็สัญญาว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ปรบมือให้หน่อยนะครับน้องลียานะฮะต่อไปครับน้องต้าจอม
ก็ฝากพี่ๆติดตามทั้ง4คนด้วยนะคะทั้งติดตาม IG แล้วก็ติดตามกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
โอเคจันเจ้าครับ
ก็ฝากของตัวเองกันนะคะ IG ITSJUNNJO นะคะแล้วก็มี TikTok ค่ะจันเจ้าหรือเจ้าจันแล้วก็ฝากผลงานของพวกหนูทั้ง4คนด้วยนะคะไว้อาจจะมีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสุดท้ายน้องซีน
ก็ฝาก follow IG ด้วยนะคะแล้วก็ TikTok kanyanat.s1 ค่ะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมรอติดตามผลงานพวกหนู4คนด้วยนะคะนี่
เนี่ยมันจะมีความน่ารักมีความสดใสสมวัยของน้องๆอยู่แบบนี้เลยนะครับก็ยังไงฝากด้วย trainee ทั้ง4สาวเลยนะครับทีนี้ด้านหลังครับผมศิลปินรุ่นพี่นะฮะฝากผลงานหน่อยดีกว่าฝากช่องทางต่างๆนะครับเริ่มจาก Rooftop เลยก็ได้ฮะ
ก็ฝากแน่
มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเราก็มี
นี่ขอบ้างนะครับครับก็ไม่แน่ใจว่าวงเรากับน้องๆเขาอันไหนอายุนานกว่ากันนะครับไม่แน่ใจ นี่ครับก็ฝาก Top_official ด้วยครับทุกช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยนะครับชื่อนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับ
โอเคครับผมซาร่าครับ
แล้วมีส่วนตัวด้วยส่วนตัวด้วยส่วนตัวด้วยนะครับอันล่างสองอันนั้นฝากหมาด้วยได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับผม
King Bob the Corgi ครับเป็นหมาคอกี้ของผมเองครับแล้วก็
เออ เออ
อ๋อแล้วของผมเป็นแมวครับลูแปง the Munchkin ครับ
ครับฝากหมาแมวของผมด้วย
อ๋อ โอเคเป็นเรียกว่ามิติใหม่ในการฝากผลงานนะฮะมีการฝากน้องหมาน้องแมวด้วย
ครับผม ครับเพลงผมไว้ใจ LOVEiS อยู่แล้วส่วนเขา
อ่าแม่
โปรโมทหมานิดนึง
พูดก็ถูกนะพูดก็จริงนะนี้
ไว้ใจอยู่แล้วครับ LOVEiS สบายตัวแล้วครับตอนนี้
อืม โอเคครับผมซาร่าครับ
ของหนูมีไหมคะ
นี่
โอเคก็ฝากติดตาม IG นะคะแล้วก็ มีชื่อนี้ชื่อเดียวนะคะ สาราจุดสาโลล่าแล้วก็กำลังกลับมาเล่นโซเชียลนะคะทุกคนค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
กำลังกลับมาแล้ว comeback แน่นอนรอบนี้
อ๋อ แล้วก็มี เดี๋ยวหนูจะปล่อยเพลงใหม่แต่ว่าน่าจะกลางปีเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเค แฟนๆรออยู่แน่นอนนะครับสุดท้ายคุณโอบนิธิครับผม
ครับก็ฝาก Instagram ผมด้วยครับผมถ้าสมมุติว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตก็จะสามารถอัปเดตในนี้ครับผมก็อย่าลืมครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ณตรงนี้นะครับมีผลต่อชีวิตผมเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดต่องานสามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะครับผม ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ไม่ใช่เฉพาะคุณโอบนิธินะครับคือเบอร์ของทุกคนที่ขึ้นอยู่สำคัญหมดเลยสามารถติดต่องานได้ตลอดเวลาทุกเทศกาลรับหมดเลยนะฮะ
หมดเลยทุกอย่างครับกฐินอะไรได้หมดเลยครับ
ถ้าเกิดลูกค้าขอมาเราจัดให้แน่นอน
แน่นอน
นะครับผมแต่ว่าในวันนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับผมแล้วก็ชักชวนตีวงล้อมให้คุณโอบนิธิเนี่ยเข้ามาอยู่ในค่าย LOVEiS ด้วยนะครับผมหลายๆคนได้อยากเจอกับท่านนี้แล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับต้อนรับพี่จี๊บเทพอาจกวินอนันต์ครับผม มาแล้วพี่จี๊บของพวกเรานะฮะเชิญพี่จี๊บเลยครับ
ขอพรมแดงครับขอพรมแดงด้วยครับ
เอาล่ะพี่จี๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีเด็กๆลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เชื่อว่าพี่จี๊บเนี่ย
เขาอยู่ไหน
นั่งดูอยู่ข้างล่างอยู่นานนะครับน่าจะมีอะไรอยากพูดแน่ๆเลยนะครับพี่จี๊บแต่เดี๋ยวก่อนจะถึงความในใจกันเนี่ยอยากจะถามพี่จี๊บนะครับว่ารู้สึกไงบ้างที่วันนี้นะฮะเราได้ศิลปินทั้ง8ท่านเลยทั้งน้อง trainee แล้วก็ทั้ง4ท่านด้วยเนี่ยมาอยู่ในบ้านของเรา LOVEiSENTERTAINMENT รู้สึกไงบ้างครับพี่จี๊บ
แน่นอนก็ ดีใจนะครับ แล้วก็ มั่นใจนะครับในตัวทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ละคนก็ มีสไตล์มีผลงานนะครับบางท่านก็ออกมาละนะฮะเยอะหลายๆเพลงหลายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยการที่ได้มาทำงานร่วมกันก็น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนยังจะช่วยเชียร์ทั้งสี่ท่านนี้ข้างหลังนี้อยู่
ครับ
นะครับ ส่วนเด็กๆก็ เงื่อนไขแรกในการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างเด็กๆสี่คนกับผมก็คือ ให้เรียกว่าพี่
ให้เรียกว่าพี่
นี่เป็นโจทย์บังคับใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะพี่จี๊บ
เห็นไหม
เรามีใครเผลอเรียกเป็นอย่างอื่นไหมฮะน้องๆ
ไม่มีค่ะ
นี่แหละไอ้ตัวดีไอ้คนนี้แหละ
น้องซีนเหรอครับ น้องซีนระวังโดนยึดกล่องจุ่มคืนนะ
ก็ เห็นความตั้งใจของเขานะครับทั้ง4คนนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นคลื่นอีกลูกหนึ่งนะครับที่เขาให้ตามมาแต่ว่าวันนี้เนี่ยแน่นอน เรายังไม่ได้มีการสรุปใดๆนะฮะว่าจะเป็นศิลปินแบบไหนศิลปินเดียวศิลปินอะไรยังไงนะครับตอนนี้ให้ฝึกร่วมกันเพื่อให้เขาสนิทกันให้เขารักกันนะครับแล้วก็วันหนึ่งหน้าพอทำงานก็อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยพยายามให้เขาฝึกด้วยกัน
อืม อ่า อ่าโอเคนะก็ต้องดูทิศทางต่อไปอนาคต
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่
นะแต่เมื่อกี้พี่จิ๊บนั่งอยู่ข้างล่างนะครับฟังแต่ละคนพูดทั้งสี่ท่านด้านหลังเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกความในใจแต่ละคนไหมครับพี่จิ๊บครับ
ก็ รู้จักทุกท่านมาสักพักแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณซาร่านะครับก็ทำงานร่วมกันมาสักพักแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
นอกจากจะไม่ต้องมาฝากความหวังที่ผมเนี่ย LOVEiS จะฝากความหวังที่พวกคุณนะครับก็โดยประสบการณ์ด้วยความเก่งกาจของแต่ละคนเนี่ยแน่นอนมันต้องทำงานร่วมกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ support เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่จี๊บด้วยนะครับผมแล้วก็ศิลปินทั้งสี่ท่านแล้วก็น้องๆ trainee ด้วยนะครับนี่รับรองว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่แน่นอนตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันหน่อยดีกว่าเชิญเลยนะครับ